ว้าว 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 สวัสดีครับเพื่อนๆโห นี่ครับได้เล่นเกมใหม่ครับผมนี่เกม เอ็น บี เอ อสักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาตั้งแต่เปิดไอ้นี่เลยดีกว่า เปิดเกมเลยนะครับ ไหนไหนไหนพอดีเปิดมันเป็นเกมใหม่ของอ่า Niantic นะครับ นี่ฮะ All World ครับ เป็นเกมเกี่ยวกับบาสนะ นี่ฮะ เป็นเกมเกี่ยวกับบาสเกตบอลครับผมนี่วันก่อนผมยังเปิดไม่ได้นี่ยังเป็น beta นะ ผมโหลด เอ พี เค มาเล่นนะครับ แล้วก็ลองโหลด location ดูนะครับ ผ่านหรือเปล่า นี่ฮะ แล้วค่อยให้ตั้งชื่อครับ ผมใส่เลยโปโกไทยครับนี่ accept ครับผม โอ้แล้วเขาให้เลือกทีมครับ โอ้โห คุณจะอยู่ทีมไหน นี่มีครบเลยครับทุกทีมเลยนี่ผมชอบชิคาโกบูมากเลยนะครับ ลองลงมาก็เนี่ยฮะ แอล เอ Laker ป่ะครับ นี่ Laker นะครับ โอ้ที่ผมรู้จักก็มีอยู่สองทีมนะ ผมไม่ได้ติดตามอ่า เอ็น บี เอ มานาน ผมเลือกเป็นทีมชิคาโกบูแล้วกันครับผมอ่า select Chicago Blue นี่ฮะ continue ครับผม โอ้โหไม่รู้เล่นยังไงนะครับอ่ารู้สึกบ้านเรายังไม่มีเสาไม่มียิมหรือเปล่า เนี่ยฮะ มันเป็นแบบนี้ฮะ นี่ มีอารีนง arena โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย เนี่ยฮะ โอ้โห มี shop ด้วย shop โอ้โห เสียตังค์ครับ บอกอย่าบอกนะหนึ่งร้อยเหรียญนะน่าจะเหมือนเหมือนโปโปเกมอนนะครับ จะมี coin ให้นะ อืม โอ้เจ๋งว่ะ นะครับ นี่อะไร โอ้นี่เขาให้ต้องเดินต้องอะไรด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ผมต้องไปเดินเล่นเหรอ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวกลับมาดูครับผม อ่ะ นะครับ พอดีผมลองไปแล้ว มันก็ไม่มีอะไรนะนะ ก็เป็นตัวละครแต่สวยดีนะครับเนี่ย คือเหมือนกราฟิกสวยกว่าของโปเกมอนโกอีกอะนะครับ ตรงนี้ก็คล้ายๆโปเกมอนโกนะ ก็คือคลิกไปก็จะเป็น detail ของเรา นะฮะก็คงมีเลเวล มี skill มีอะไรต่างๆของเราแหละ แล้วก็กด level up ได้นะครับ ก็จะอัพอะไรก็ยังไม่รู้นะครับ นี่ มี rank up ด้วย ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะครับ แล้วก็โอ้สวยว่ะ แล้วก็มีนี่มี Energy นะครับ ก็ซื้อ Energy ได้แหละครับ ดูท่านะฮะ Apply Energy เพื่อไปใช้งานนะ Release นี่อะไร Release Player Player is active นะฮะ Boost Boost มีอะไร อ๋อ ก็คงใส่ skill ต่างๆนะฮะ ตอนนี้มี skill อะไรให้ใส่บ้าง อ๋อ นี่ มีใส่มงใส่หมวกได้นะฮะ นะ ตอนนี้ยังไม่มีครับ นี่ นะฮะ เกมมันยังเป็น beta อยู่นะ ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ มีอันนี้ใส่เกียร์นะ ใส่เอ่อเกียร์ของ defense มีอะไรเนี่ย โอ้โห คือคงใส่ของเพิ่ม up อะไรว่าไปนะ เกียร์ในส่วนของเกียร์นะ ส่วน boost เนี่ย มี warm up ยังกดไม่ได้นะครับ เนี่ยยังกดไม่ได้เลย มี power up นะฮะ ก็เดี๋ยวคงมีข้อมูลออกมานะ แต่เกียร์เนี่ยยังไม่มีนะ เสื้อผ้ายังไม่มีใส่นะครับ อ่า นี่ส่วนของตัวละครนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือน daily เหมือน quest ในแต่ละวันนะครับ คงให้เดินให้ไปชูดบงชูดบาสอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ แล้วก็จะบวก skill ให้นะครับ ตอนนี้รู้สึกจะ reset ทุกๆ สิบสี่ สิบสี่ ชั่วโมงนะ ก็คงหนึ่งวันแหละเนาะนะฮะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนโปเกมอนโกครับ ให้หมุนตามทิศทางหรือจะหมุนเองแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มีเมนูครับ แน่นอนเขามีเมนู shop นะ นี่มี Energy Drink ตอนนี้ โอ้โห มีขาย Energy Drink ด้วยนะครับ นี่ Defense Boost นะฮะ Fitness Boost นะซื้อได้ใช้เหรียญนะ เหรียญในเกมนะครับ เหรียญในเกม นี่มี มี เอ็กซ์ พี Y Card ไม่รู้ใช้ทำอะไร ใช้ทำอะไรเอ่ย อืม ก็น่าจะเป็นพวกเพิ่ม เอ็กซ์ พี เลยเนาะ เนี่ย Star Token นะฮะ แล้วเดี๋ยวคงมีซื้อเหรียญออกมานี้ซื้ออะไรอะ Arena Plate นะฮะ ตราต่างๆ เดี๋ยวคงมีออกให้ซื้อเหรียญแล้วครับ ไม่รู้เท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ My Team นี่ฮะ อ๋อ คงได้จัดทีมด้วยคนด้วยหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะ นอกจากเราแล้วจะมีทีมด้วยหรือเปล่าไว้เอาไปแข่งนะ ผมก็ดูไม่ออกนะ ผมไม่ได้เล่นบาสนานแล้วเนี่ย Arena Tournament นะครับ ก็น่าสนใจนะ เป็นเกมที่น่าสนใจ ทีนี้มาดู setting กันดีกว่าครับ setting นะฮะ ก็มีปิดเปิดเพลง นี่ฮะ เอฟเฟกต์นะ sound effect ต่างๆ โอ้ นี่เลื่อนไม่ได้ เอ้ย นี่ มี Adventure Sync นี่เห็นนะฮะ Adventure Sync นี่นะฮะ ก็สามารถเชื่อมต่อนะฮะ นี่เชื่อมต่อกับไอ้ Adventure ได้นะฮะ แล้วก็ Tap to permission คืออะไรวะ อ๋อ นี่ นี่ Physical Activity ก็ อนุญาตให้เขาใช้ข้อมูล ออกกำลังกายของ Google Fit ได้อะไรประมาณนั้นนะฮะเนี่ยแล้วก็มันจะซิงค์มาเหมือน Pokemon Go แหละนะครับ ยังแอปยังไม่ได้ Verify นะ นี่แล้วก็ อนุญาตไปนะฮะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วแล้วมันจะ sync ละ sync ปะ อ่ายังไม่ sync อ๋อต้อง all time อ่าเดี๋ยวนะ จุดจุดจุด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ทำไมมันยังไม่ได้ take it on go setting อ่าอันนี้ notify ครับจุดจุด show lock display pop up อ่า app permission นี่ physical อ่ะก็ ยืนยันแล้วนี่ แล้วอะไรอีก location all time อ่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะ แชร์อันนี้ก็แชร์ข้อมูลของเราเพื่อพัฒนาบริการนะ ผมก็แชร์ไป Chat with support อันนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ก็ยังเล่นไม่ได้แหละครับนะ เท่าที่ดูนะ ตรงนี้กด อ๋อ นี่ทีม อืม ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะ มันมีแค่นี้เลย นะฮะ แล้วก็อาจจะมีแบชนี่แบช เออ น่าเล่นดีครับ เอาไว้แก้เครียดตอนเล่นโปเกมอนโก <laughs> เวลาเราไม่ได้ใช้หนี้ไง เราก็มาดังบาสอย่างเงี้ยนะฮะ อืม ตอนนี้มันยังไม่ขายนะ เดี๋ยวถ้าเขามีข้อมูลยังไง เดี๋ยวเอามาให้ดู นะครับ น่าจะประมาณนี้นะฮะ เกมรูปร่างหน้าตาน่าสนใจ นะครับ อ่ะ นะครับ ก็พอดีมันมีอัปเดตนะครับ แล้วก็พอจะเล่นได้ละเนี่ยนะฮะ อันนี้คือเล่นได้ตรงนี้นะ แต่ผมก็ยังเล่นไม่เป็นนะครับ มันเพิ่งมานะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูไม่รู้มันเล่นยังไงครับ เนี่ยรอโหลดแป๊บนี่ฮะ มีสนาม โอ้โห เนี่ยฮะ แอล เอ Lakers ครับ สนาม แอล เอ Lakers โอ้มีแท่นบาสครับ อืม ภาพสวยนะ ดูดิ นี่เจอกับใครก็ไม่รู้ครับ เกมนี้ผมว่ามันเหมาะคน คนสหรัฐละมั้งครับ ที่บ้าแบบบ้า เอ็น บี เอ นะ พอดี ตัวละครบางตัวเราไม่รู้จักนี้ไงต่อเนี่ย อ๋อ นี่ ปัดซ้ายปัดขวาครับ เลี้ยงซ้ายเลี้ยงขวา ปัดซ้ายปัดขวา เลี้ยงซ้ายเลี้ยงขวาไป เดินหน้าไป โอ้โห อย่างนี้ แล้วยังไงต่อ ถอย เดิน แล้วไง นี่ โอ้โห โอ้หมดเวลาครับ แล้วไงเนี่ย ผมจะทำไงได้วะเนี่ย อ๋อ นี่เรากัน เรากัน เราเป็นคนกันนี่ โอ้ นี่นี่ steal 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 ไม่ลง ไม่ลง อ่า ทีนี้ตาเราครับ ตาเรา นี่ เลื่อนเข้า เข้าไป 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 โอ้ย ไม่ลงครับ หืม อ่า ทีนี้ตาเราแล้วฮะ ไม่ลงเหมือนกัน เอาละ ตาเราละ เข้าไป เข้าไป อืม สตีล อืม เอาละครับ หนึ่งศูนย์ <laughs> เราต้องตีให้ได้แล้วครับ เอ๊ะ มันเล่นไงวะ คือมันรู้ว่าปัดซ้ายปัดขวานะ แล้วก็ มันทับนี่ อืม เรียบร้อยครับมาหนึ่งลูก อย่างน้อยก็ได้แล้วครับ ทีนี้เราก็ต้องตามแก้ไขครับ นี่ โอ้ย นี่นึกว่าจะ rebound ได้ เอ้ย ไม่ใช่ นึกว่าจะบล็อกได้ อ่ะ เข้าไปครับ เข้าไป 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 นี่ก็เล่นครั้งแรกเลย ไม่เป็น ไม่เป็น ไม่ลง หืม เวลาก็จะหมดแล้วครับ นี่ บล็อกครับ เข้าไป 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 ลงสิครับ มาแล้วฮะ สองสอง ตาเรากันครับ โอ้โห สามแต้มเหรอ อ๋อ ได้แต้มหนึ่ง พอแพ้เลย อ๋อ ได้สามแต้มก่อนชนะ อ่า ก็เราแพ้ไปครับ คือมันเกมมันน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบ เอ็น บี เอ นะ ถ้าไม่รู้จักตัวละครก็จะแย่เลยนะฮะ ตอนนี้มันก็ยังเนี่ยฮะ เรายังเล่นได้แค่นี้นะ ต่อวันผมก็จะได้เล่นแค่นี้มั้ง นะฮะ ต้องรอเปิดตัว เกมมันน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบ เอ็น บี เอ แหละครับ นะฮะ ถ้าไม่รู้จักตัวละครก็อาจจะชอบยากนะ โดยเฉพาะในเมืองไทยนะครับ เกมประมาณนี้แหละครับ เอามาให้ดูเฉยๆ นะฮะ บ้านเราก็คงไม่นิยมเท่าไหร่ นะครับ ก็นอกจากพวกคลั่ง เอ็น บี เอ นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ